สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้กะออกล่าครับผม ข้างบ่อปลาครับ นี่ครับ มากับบ่วงดีดครับ ประมาณ 100 มันได้ใส่แล้วบ่ ใส่เบิดบ่ครับ มาลุ้นกันเลยว่า วันนี้มีของใส่หลายบ่ครับ เอาไปเบิ่งหมายนำกันพี่น้อง หมายเพิ่นว่าข้างบ่อปลานี่ ขนาดนี้โยม ฮอยขวดกินขวดยังหลายอยู่ ปึ๊บปึ๊บ คอยยางด้วยลูก เอามากับลูกชายหล่าครับ ไม่มีครับพี่น้อง เอาเบิ่งหมายครับ เบิ่งหมายมานี่ เบิ่งหมายครับพี่น้องมานี่ จังไปแล้วครับ ขอบบ่อพุ่นแล้วครับ ฮอยขวดกิน ฮอยหู้ ฮอยหยังพุ่นละ แม่นหมดเลยครับ เพีย ฮอยขวดกินมาขึ้นนี่เพีย พี่ครับ นี่มีทางแล่นทางเที่ยวบ่พี่น้อง ตัวหาใส่ทางแล่นทางเที่ยวครับ เป็นบ่วงดีดครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะอาจจะเอาโกงมาใส่อีกมื้ออยู่
อย่าแพงมันนะ
มาเลย ลงมาลงมาเลย อันนี้ครับ เป็นบ่อปลาครับ เป็นบ่อมีจอนฟ้อนนำบ่นะ โอเคครับ จังได๋ก็ไปใส่กันสักก่อน จะค่อยดีว่ากันไหมนะครับเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ เอาเรียบร้อยพี่น้อง หนึ่งแต้ม ยังมีโตอยู่ครับ กับบ่วงซิ่งครับ ไม่ของใหญ่ตัวนี้ไหม เรียบร้อยครับ มันมีโตอีกวะ ใส่ กะว่าใส่เอาจอนฟ้อนพร้อมครับ หนูเขามันขึ้นนี่ มาเลาะรอบ แล้วรอบสายๆ นี่มาเลาะอีกรอบหนึ่ง บ่วงตอนนี้ก็นิ่งอยู่ครับ บ่วงนิ่งอยู่ หนูก็บ่แล่นปานใดครับ เพราะว่าฝนรู้สึกว่าสิตก รินตอนช่วงหัวค่ำๆ อุ๊ย หลบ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  เนาะ มันไม่ได้กินแล้วครับ มีตัวอยู่ นี่พอลันพอติงเลย หาอยู่หากินนะครับ ช่วงตะเช้าครับ เช้ามายิงปลา ปลาก็บ่ลอย โอ้ บ่ได้ไปกันสั้นมาครับ ไม้กันสั่นไม่ได้เอามา อุ้ย อุ้ย หลบ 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 อุ้ย อุ้ย นิ่งครับ อันนั้นลั่นวะ ลั่นก็บ่ถืกวะ ฮึบ นี่บน อันนี้นิ่งครับ อันนี้ลั่น ท่านผู้ชม ขออนุญาตขึ้นบ่วงก่อนครับ เอ้า ยังมีอีกแต้มหนึ่ง โอ้ บักใหญ่เลยตา ครับ หนูใหญ่เลย ได้อย่างงี้ เอ้า เดี๋ยว
ปลาตัวบักใหญ่ ปิ้ง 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 ปิ้ง
เอาครับ กองเชียร์ปิ้งแล้วครับ มีตัวอยู่ ฮอยกัดหญ้า ฮอยหยังหลายก็ยังไง เอา ผ่านมาอันหนึ่งครับ อันนี้มาติด เอา ตอนนี้ก็มีตัวแล้วครับ มีแต้มแล้วมื้อเนี่ย เอา หมดไปลูก
หนูอ้วน
เอา เจ้าครับ ปื๊ด ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ไหม อึ๊บ เอา พอดีเป็นเครื่องหน้าครับ มันอยู่ตีนฝั่งสระ เจ้าครับ บ่ผิดหวังครับรอบนี้ เอา เจ้าครับ ปื๊ด ตัวใหญ่ครับ หนู มึงจะเคลียร์ เคลียร์ จะเคลียร์
หนูอ้วน
เอา ยังมีผลงานอยู่ครับผม กับบ่วงซิ่งครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นบ่วงใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นบ่วงใหม่คือบ่วงเป็นบ่วงดีดนะครับ บ่วงสปริงลวดโซ่นะครับ พอเวลามันชนแล้วปุ๊บ มันจะดีดเลยครับ ดีดปุ๊บ ตัวนี้ก็ลั่น เป็นสองสเต็ปเลยครับ ดีดสองสเต็ป พอที่ได้ถือง่ายๆครับ เอา ตัวใหญ่ครับ
ตาเหลือกเลย
เดี๋ยวให้ถูกเอาเนี่ย อ่ะ สรุปเช้านี้กะลงบ่วง 40 ได้สองแต้มครับ บ่กู้ครับตา บ่ถูก บ่กู้ อ่ะ ได้สองแต้มครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ ผมบ่กู้ครับ ผมจะปล่อยเอาจอมฟ้อนนำ เดี๋ยวช่วง
เทิงมันหนาติดไว้
ครับ ช่วงมาทำนาทะเลนซื้อ คันช่วงเที่ยงๆ หนาเนี่ยมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ เอา จังได๋กะฝากติดตามผลงานนะครับ เพราะเพิ่งมาเทสบ่วงดีดใหม่ เอา ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชม อีสานพรานสปอร์ตครับ อีสานบ้านวังหิน ขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายๆ